ไหนพาไปชมวิวหน่อย มาด้วย เอ ที เค นะครับ เราจะไปหาที่นอนกันนะครับ ซึ่งวันที่สามสิบนี้ ผมยังไม่มีที่นอนเลยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปหาใน สวัสดีครับ เช้า วันที่สอง กับ ไหนพาไปชมวิวหน่อย ไปไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะ ออกจากที่พักบ้านระเบียงดาว เราก็จะลงไปที่ อำเภอนะครับ แล้วก็เราจะตอนบ่ายโมงนะครับ เราจะมีอบรม เพื่อเตรียมที่จะขึ้นเขา ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็คือภูเขาข้างหลังนั้นนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำเลยนะครับ บ้านพักระเบียงดาวนะครับ คือ วิวหลักร้อย เอ้ย ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆนะครับ แล้วก็ ที่พักที่ผมพักก็คือ ราคาแค่ห้าร้อยห้าสิบเองนะฮะ ก็จะเป็นเต็นท์ แต่คือผมมาพักคนเดียว แล้วก็ถ้าไม่ได้มาพักก็แวะมาทานกาแฟ หรือมาดูวิวก็ได้นะครับ แนะนำช่วงบ่ายสองบ่ายสาม แสงสวยมาก แล้วก็ จะพามาชม เต็นท์ที่ผมพักนะครับ ก็คือจะอยู่ด้านบนนี้ ไพรเวท อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นดอยหลวงเชียงดาวเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าวิวตรงร้านค้าจะสวยกว่า แต่ถ้าตอนไหนที่ร้านค้าคนเยอะก็ แอบมาอยู่บนเต็นท์นอนเอนหลังได้นะครับ แนะนำเลยครับ ก็นะครับ หลังจากลงจากบ้านระเบียงดาวก็มันจะผ่านถ้ำเชียงดาวนะครับ ก็คือจะแวะมา สักการะไหว้พระแล้วก็เข้าไปดูชมถ้ำกันนะครับ ชำระค่าเข้าชมถ้ำยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็ ก็คอนเทนต์นะฮะ อ๋อหลังจากลงจาก บ้านระเบียงดาวมาแล้วก็ไปแวะ วัดถ้ำเชียงดาวมาแล้วก็ แวะมาล้างแผลที่ โรงพยาบาล ส่งเสริมตำบล แม่นะนะครับ ก็มาให้หมอ ล้างแผลนะครับ ก็ เดี๋ยว ก็อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไป รอที่เทศบาลแม่นะนะครับ เพื่อที่จะอบรม เอ่อ ก่อนที่จะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ต้องเข้าอบรมทุกคนนะครับ ซึ่งก็จองมารอบบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็ ต้องก่อนที่จะเข้าอบรมก็จะต้องมีการสวอปด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปหาอะไรกินกันก่อน มาทานข้าวที่ร้าน พรเพนขาหมูเสวยนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลแม่นะเลยนะฮะก็แวะมาทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปรอที่เทศบาลนะครับผม ก็ มาตรวจ เอ ที เค นะครับ ก็คือมาตรการเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก่อน ที่จะเข้าอบรมก็จะมีการสวอป จมูกตรวจ เอ ที เค ก่อนที่จะ เข้าไปอบรมนะครับ เพื่อที่จะ เช็คตัวเราก่อนที่เราจะได้ขึ้นไปบนเขานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่สวอปให้นะครับ ผมสวอปเองไม่เป็น ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวรอผลนะครับ แล้วก็ มีเก้าอี้ให้รอ แล้วก็ทางด้านโน้นจะเป็นอาหารที่เอาไว้อบรมนะครับ
นะคะคงแดดสักพักหนึ่งค่ะสถานที่เนาะ ถ้าถ้ามาเจอแล้วนะคะ วงมีด้านในคอสเข้ามาเลยนะคะ ฝ่ายเรามีทีมที่เป็นอาสาที่อยู่ด้านหน้าคอยจัดการเรื่องการลงทะเบียนการให้ ป่าเชียงดาวที่เราพบนะคะ มีทุกป่าเลยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่บริเวณกลางเต็นท์ของเราค่ะพี่โอ
ก็หลังจากอบรมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมารับ บัตรนะครับว่าเราอบรมเสร็จแล้ว ก็หลังจากที่เรา อบรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้บัตร ผู้ ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ของวันนี้นะฮะเราจะไปหาที่นอนกันนะครับ ซึ่งวันที่สามสิบนี้ มันยังไม่มีที่นอนเลยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปหาในอำเภอเมืองนะครับ ว่า จะมีที่นอน ให้ผมนอนไหมคืนนี้ ก็เนื่องด้วยไม่ได้จองที่พักมานะครับ ก็เลย ลองไปหามาสองที่แล้วก็คือสมิง แล้วก็เชียงดาวโฮสเทลนะครับ ก็เต็มหมดเลย ก็เลยเมื่อกี้เห็นป้ายบาวโฮสเทลก็เลยลองเข้ามาดู แล้วก็ โทร โทรมาถาม ครับ แล้วก็โทรไปเช็คแล้วก็มีที่ว่างนะครับ น่าจะพักที่นี่แหละครับ Brown Hostel บ้านจะมินิมอลมาก
แล้วไปลงทะเบียนมายัง
ๆไปไปไปอบรมมาแล้วครับเมื่อกี้
ไปไปอบ แล้วก็พรุ่งนี้จะออกไปเจ็ดโมงแต่
ใช่ครับ น่าจะตั้งน่าจะตั้งแต่เช้าเลยครับ
ครับ อันนี้มันจะเหลืออันนี้ห้องนี้ก็มีมีห้องคนนอนหมดเลยวันนี้ ก็จะมีอยู่ห้องนี้ครับ
อ๋อ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะ
อ๋อ โอเคครับ นี่ครับที่พักคืนนี้สองร้อยห้าสิบบาท
เครื่องอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆมันก็ไม่ขี้เหร่หรอกแต่ว่า มันไม่ใช่คอนเซ็ปต์โดนใจ
ของคน
ยุงเยอะนะ
บางคน อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ปิดประตูไว้ พัดลมมันก็ใช้ได้เลยนะถ้า
ครับ
พรุ่งนี้เอากุญแจเสียบให้พี่อย่างเงี้ยนะ
ได้ครับ
ถ้าจะออกถ้าจะออกไปไหนก็เอากุญแจออกด้วยก็ได้มีของมีค่าอยู่ใน
ครับ ครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวในห้องนี้นะครับ ก็ตอนคืนอาจจะมี เพื่อนบ้านก็ได้ แต่ก็รอดูอีกทีนึง แต่ถ้าไม่มีก็นอนคนเดียว พักผ่อนก่อน ก็หลังจากได้ที่พักนะครับ ก็ออกมาหาอะไรกินตอนเย็นนะฮะ แล้วก็ก็ไปทานอาหารตามสั่งมา แล้วก็ชมเมืองเชียงดาวในตอนกลางคืนนะครับ ก็ นี่ก็มาแวะซื้อของหวานขนมหวานกลับไปทานที่ห้องนะครับ ที่เกสต์เฮาส์ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เลยต้องซื้อ ของไป แล้วก็คืนนี้ก็ต้องรีบนอน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปถึงอุทยานสักประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงอะครับ ก็ ขออนุญาตพักผ่อนนะครับคืนนี้บ๊ายบาย
เมืองไทย หนูเป็นผู้ภาคภาษาเหนือได้อะค่ะ
เออ
คือ เราจะต้องเดินไปตรงช่องเขา อ๋อตรงจาก
อ๋อ ในที่สุด เราไปถึงกลาง ลานกางเต็นท์อังสนุงแล้ว แสงสุดท้ายของปี คุ้มมากๆเลยนะครับ